ท่านผู้ชม
ทักไปอยู่นะคะ เดี๋ยวทักไปอีกทีนึงนะคะ
เลขอาจารย์ต้อยเป็นเหตุค่ะ
ค่ะ
เลขอาจารย์ต้อยถือคนสั่งเทิงโปรมือสิบสุดท้ายแล้ว
จ้า ค่ะ
โปรใกล้วันจะสุดท้ายแล้วก็เลยได้ขายดี
อ๋อ
ฮอดวันที่5แม่นบ่
จ้าจ้าได้ค่ะรางวัลสองสบู่ขาวเนาะ
เอาเดือนที่ห้า เดี๋ยวเขาก็จัดตัวโปรใหม่เป็น1,300 ประมาณนี้ล่ะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวคุยกันกับทีมงานเบิ่งกัน
โอ้ค่ะได้ได้
สิได้เท่าใด
ได้ค่ะ
สิขอให้สุดๆ
จ้าอันนี้อาจจะช้าหน่อยนะคะสบู่ขาวน่าจะมาส่งพรุ่งนี้จ้ะ
1,300 ปกติ สิขอให้สุดๆลดลงมาอีกสิได้บ่ปรึกษาทีมงาน
ค่ะ ค่ะได้
ทางอันนั้นเพิ่นกัน
อ๋อค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
เขามาได้ สิไปจุดธูป สิไปเลี้ยงไอ้ไข่มื้อนี้ค่ะ
อ๋อค่ะได้ค่ะได้มีทักไปอีกรอบนึงค่ะ
ใช่ค่ะแอดมินคอยรับสายอยู่ตลอดเวลานะคะถ้าสายไหนไม่รับแอดมินโทรกลับค่ะ
ค่า 1,100ค่ะเมื่อวานนี้ค่ะแสดงว่าถ้าใครสั่งมาเมื่อวานแต่ถ้าปลายทางมีค่าส่งค่ะมีค่าส่ง50
สายส้นกัน แม่น
บาท
มื้อนี้1100ให้เพิ่นไปเลย
มื้อนี้ยัง
อ๋อ
เออ
ได้อยู่
ค่ะได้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 ค่ะได้ได้ค่ะ
โอเคใกล้วันสุดท้ายแล้วเหลืออีก 2 วัน
เอาสีอะไรคะสบู่
ใช่ป่ะ อ่ะ ต้มเกี่ยวนี่31เหรอ วัน สี่ ไข่เอ้ยมาเลี้ยงมา เดี๋ยวเราเด้อแบบนี้ มาเลี้ยงแล้วนะคะ มาเลี้ยงแล้วเด้อ น้ำแดง9 ขวดนะ
โอ้โหค่ะไม่มีคน
น้ำแดง 9 ขวด
ค่ะเจ๊แดงก็เหมือนกันนะเจ๊แดง ค่ะภาพน้อยนะ
เลยบ่ได้ไก่คูใหญ่
ได้เยอะแล้ว
เพราะว่า ไม่ได้ถูก3 ตัว775ออกมาได้ยังไง09ก็บ่ได้ตาม09ไม่ได้ตาม อาจารย์ต้อย ว่าซื้อไว้แล้ว ก็เลย บ่ได้ซื้อเพิ่ม นะคะ
โอเคเลยให้ถูกทุกงวดเลยค่ะ
เอามือนี้ขอให้ ได้ขอให้ถือ เล่าเด้อมือนี้ ไข่ ไข่เอ้ย เล่าเด้อมือนี้เล่า ขอลาวสามตัวแตกเด้อมื้อนี้ ได้กินอิ่มเหรอ รอบเช้า จะมาไหว้ ไหว้แล้วก็จะบนต่อ เช้านี้จะไหว้เด้อไข่ไข่เอ้ย ก็สีบ่บ่นน่ะ ก็สีบ่บ่นนะท่านผู้ชมโอ้ก็สีบ่เลี้ยงแตะกอนน่ะ เพิ่นว่าเป็นหยังจังบ่เลี้ยงน้ำแดงขวดบ่กี่บาท คือถ้าเฮาเลี้ยงแล้ว ปกติมันจะบ่เข้า ค่ะก็เลยบ่เลี้ยง เพิ่นได้กินอิ่มแล้วมันจะบ่เข้า บูชาเพิ่นจุดธูป3ดอก บนเพิ่นจุดธูป3ดอกค่ะ ธูป3ดอก เอาไป มันหลายอยู่แต่ว่าขึ้น เอา ธูปออก ธูปเก้าออก สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติกุมาละไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะลาภะภะวันตุเม สาธุเด้อไอ้ไข่ มาเลี้ยงละเด้อบัดนี้เด้อ กินอิ่มหนำสำราญเด้อ ไข่นี่ มีขนมปอเปี๊ยะมี น้ำแดง มี นมเปรี้ยว ที่ไข่มัก สาธุคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บารมีไอ้ไข่ ปกปักรักษาแล้วก็ เกื้อหนุนจุนเจือครอบครัวให้มียามีกิน ให้ร่ำให้รวยมากทุกมื้อนี้จะด้วยบารมีไอ้ไข่และคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ปกป้องรักษาให้อยู่ดีมีสุข ผู้ขามาเลี้ยงละเด้อไอ้ไข่เอ้ย น้ำแดง9ขวดนมเปรี้ยวขนมปอเปี๊ยะ ได้มาให้แล้ว กินแล้วก็จะให้โชคให้ไส้ เด้อบัดนี้เด้อ จุดธูป3ดอกไหว้นะ ไหว้ธูป3ดอก ก็สิบนต่อ บนต่ออีกดิบัดนี้เสี่ยวหยัง <coughs> สิถือเล่ามื้อนี้ล่ะขอเล่ามื้อนี้ล่ะ ธูปไอ้ไข่คือเก่าโอ้ยธูป หลวงปู่ศิลาเหมือนเดิมค่ะ เขียนว่าหลวงปู่ศิลา เก่า หวยใหญ่บ่ถูก เอาลาวมื้อนี้ ขอลาววันนี้เด้อค่ะเด้อ ไข่ สิบุญต่อบ่ได้เลี้ยงแล้วสิบุญต่อเด้อ ไข่เอ้ยให้ออกมื้อนี้เด้อ ให้ออกมื้อนี้ หวยลาวมื้อแลง 2 ทุ่ม กว่า 2 ทุ่ม 28 29นี่แหละไข่ ดลบันดาลให้ถูกสามตัวแตกเด้อ ให้สมซาสมลือ ว่าไอ้ไข่ไปอยู่ไสกับให้ ครอบครัวนั่นมั่งมีสีสุขมีเงินมีทอง บ่ว่าค้าขายก็ได้ บ่ว่าเข้ามาหลายทาง เข้ามาทุกทางเนาะค่ะเนาะ ไอ้ไข่ให้โชคเข้าทุกทาง นะคะ เอาไว้ เป็นนั่นต่อ บนต่อเด้อไอ้ไข่ กินอิ่มหนำสำราญแล้วก็ให้โชคให้ลาภ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติมาละไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะลาภาภะวันตุเมสาธุเด้อเลขเล่ามาแรง2 ทุ่มกว่า ให้ถือ ให้ปังให้ดัง ให้มีเงินมีทอง ถ้า FC ถูก ให้สมซาสมลือเด้อไอ้ไข่เอ้ย ให้สมซาสมลือเด้อ เอาเบิ่งนำกันค่ะบัดนี้ ไหวเพิ่นแล้ว สิได้ตัวใด หัวมาแล้วบัดนี้ น่าจะสามแท้แน่นอนค่ะ น่าจะเลขสาม หรือสิเลขเจ็ดบ่ 7อีกแล้วมั้งนี่7อีกแล้วมั้งค่ะท่านผู้ชม7อีกแล้ว หัวเลข7อีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชม งามคักซะ746ไป สวยๆขอให้3ตัวแตก7447 647 4664 7667เอาสวยๆงามๆท่านผู้ชม746 647ค่ะขอให้3ตัวแตกเด้อไอ้ไข่เอ้ย ไอ้ไข่เอ้ยไอ้ไข่เอ้ย เนาะ3ตัวแตก3ตัวแตก เอา อิ่มหนำสำราญแล้วก็ให้โชคให้ลาภลูกหลาน FC ขอท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะ746 647เจ๊แดงขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะรวยๆเฮงๆค่ะ